Morning ค่ะ สูเจ้า มื้อนี้แบบหนาวแฮงเลย ตื่นมาแบบปาดอากาศนะคะ เมืองสกลนครบ้านเฮาคือหนาวแฮงแท้ ปีนี้แบบหนาวอีหลี หนาวแบบซัมเมอร์ หนาวยาวมาเลยนะคะ อ่ะ ตื่นเช้ามากะ อากาศมันเย็น หาหยังอุ่นๆกินกัน อะหยังที่อุ่นๆเนี่ยมันก็สิเฮ็ดให้ร่างกายเฮามันอบอุ่นเนาะ อันนี้คือผงคาเคานะคะ แม่นไผที่ซื้อไปแนะนำให้กินแบบนี้นะคะ กินโดยที่ใส่น้ำฮ้อน บ่ต้องใส่นม ก่อนหน้านี้ข้อยก็กินแบบใส่นม รู้นะว่ามันดีกว่ากินแบบเพียวๆ แต่ว่ามันบ่แซ่บคือใส่นมไง ใส่นมแล้วมันแซ่บกว่าไง ข้อยก็สิใส่ประมาณช้อน แล้วก็อีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อความเข้มข้น อันนี้คือแล้วแต่มักเลยนะ สิใส่ 2 ช้อนก็ได้นะคะ มันบ่ขมนะ มันค่อนข้างที่สิหอมแฮงมากกว่าส่วนตัวนะคะ กาแฟดำขมกว่าค่ะ อันนี้บ่ค่อยขมนะ ลองเบิ่งนะคะ อยากกินให้ได้สุขภาพต้องกินแบบเพียวๆ